เอาล่ะทีนี้มาถึงเหตุการณ์ที่หลาย ๆ คนที่อยากจะดู
อ่า
ถ้าเมื่อคืนนี้พลาดเราต้องบอกว่าเสียดายเสียดายเสียดายแต่ไม่ต้องห่วงนะคะ วันนี้ช่องของเรา
ครับ
รอไปสักแป๊บ เดี๋ยวจะมี rerun นะคะก็เปิดค้างทิ้งไว้เลยนะจ๊ะ
ถูกต้องแล้วครับ
แต่ว่าตอนนี้เนี่ยไปร่วมย้อนเหตุการณ์เมื่อคืนนี้ มีเซอร์ไพรส์มากมายเกิดขึ้นบนเวที พร้อมกับไปร่วมแสดงความยินดีกับน้องซานิ วี หก กันค่ะ ปิดฉากลงอย่างสวยงามจริง ๆ นะคะสำหรับรายการ Reality ยี่สิบสี่ ชั่วโมง True Academy Fantasia Season หก โดยรอบตัดเชือกเมื่อคืนวานก็มีเซอร์ไพรส์ตั้งแต่เริ่มเบิกโรงกันเลยค่ะ ด้วยแขกรับเชิญสุดเซอร์ไพรส์กับสุดยอดนักล่าฝันทั้ง ห้า ซีซั่นที่ผ่านมา ไม่ว่าจะเป็นวิทย์ เอ เอฟ หนึ่ง อ๊อฟ เอ เอฟ สอง ตุ้ย เอ เอฟ สาม นัท เอ เอฟ สี่ และนัททิวไผ่งาม เอ เอฟ ห้า มาร่วมสร้างสีสันค่ะ
จากนั้นนะครับก็มาประชันฝีมือกันต่อครับกับนักล่าฝัน สี่ คนสุดท้าย มี ที วี ห้า นะครับซานิ วี หก แม็ก วี แปด และแอน วี สิบ กับโจทย์เพลงนี้เลยครับ My Dream with My Song นั่นเองนะครับผมที่ขอบอกว่าทุกคนที่ตั้งใจร้อง แล้วก็ทำโชว์ของตัวเองออกมาอย่างเต็มที่สุดความสามารถจนได้รับเสียงกรี๊ดนี่สนั่นฮอเลยละครับ
I saw sometime when I'm lying in bed, just getting on what's in my head, you know. I'm feeling a little peculiar, yeah, yeah. Right or wrong, down the wrong wherever it may take me, I know the life won't break me. When it comes to call, stand anywhere, there's time to spend anyway. Let me share this whole new world with you.
ก่อนจะปิดท้ายด้วยเพลงของเพื่อนๆนักล่าฝันทั้ง แปด ชีวิตที่แท็กทีมกันมาร้องอย่างเพลงยังมี เธอหมุนรอบฉัน ฉันหมุนรอบเธอ และพร้อมหน้าพร้อมตากันทั้ง สิบสอง คนกับเพลงส่งต่อความรัก เพื่อเป็นการขอบคุณเหล่าแฟนคลับที่ช่วยส่งแรงใจและโหวตให้กับพวกเขามาโดยตลอดค่ะ
และแล้วก็ถึงเวลาที่ทุกคนรอคอยครับ เมื่ออาต้อยประกาศผลรองอันดับ สาม ก่อนนะครับ ซึ่งก็ได้หนุ่มแม็ก วี แปด ไป รองอันดับ หนึ่ง ครับ นั่นคือสาวแอน วี สิบ และท้ายสุดเหลือหนุ่ม ที วี ห้า และซานิ วี หก ที่จะมาลุ้นกันว่าใครจะได้รองอันดับ สอง และใครคือสุดยอดนักล่าฝันประจำซีซั่นที่ หก ซึ่งผลประกาศออกมาครับ ผู้ที่ได้รางวัลสุดยอดนักล่าฝัน True Academy Fantasia ซีซั่นที่ หก นะครับ ตกเป็นของสาว รู้อยู่แล้วสาวซานิครับผมแล้วเจ้าตัวก็ดีใจเป็นอย่างมากทีเดียว ยังไม่พอนะครับ สาวคนนี้ยังคว้ารางวัล Pepsi I Can Awards ไปครองได้อีกหนึ่งรางวัล ซึ่งก็จะมีสิทธิ์ไปร่วมงานกับศิลปินชื่อก้องโลกอย่าง เอคอนด้วยล่ะครับ
รู้สึกดีใจมากแล้วก็แบบยังแปลกใจอยู่แต่ก็แบบรู้สึกดีขอบคุณแรงโหวตทุกแรงโหวต
อื
ขอบคุณจริงๆแปลกแปลกใจนิดหน่อยค่ะ
ม
ตั้งแต่ดูมาหลายๆซีซั่นนะคะก็ยังยังไม่เห็นว่าแบบเป็นผู้หญิงอะไรเงี้ยก็เออรู้สึกเซอร์ไพรส์ค่ะประหลาดประหลาดใจมากค่ะ
อืม
แถมยังได้อีกรางวัลหนึ่งจะร่วมงานกับเอคอน
ใช่ค่ะถูกต้องค่ะ ก็ถือว่าแบบเป็นรางวัลที่ใหญ่สำหรับหนูมาก เพราะว่ามันเกี่ยวกับเรื่องเพลงเรื่องดนตรีที่หนูรักมันมาค่ะ
อืม ต้องเตรียมตัวหนักกว่าเดิมกว่านี้ไหม
หนัก หนักกว่าเดิมแน่นอนค่ะ นอกจากจะเตรียมตัวเรื่องร้องแล้วยังเตรียมตัวเรื่องภาษาด้วยค่ะ
อืม
เอ่อขอบคุณทุกแรงโหวตนะคะ ที่ทั้งโหวตให้เพื่อนๆแล้วก็โหวตให้ตัวหนูด้วยนะคะ เพราะหนูไม่คิดว่าจะได้ ความรู้สึกดีๆ เยอะขนาดนี้ค่ะ แล้วก็มันเป็นความพยายามของทุกคนจริงๆ ที่ทำให้หนูมายืนอยู่ตรงนี้ มันไม่ใช่แค่ตัวหนูคนเดียวค่ะ
ค่ะ
ก็รู้สึกดีใจมากค่ะ บรรยายไม่ถูกเลยค่ะ
ก็แต่ต้องขอขอบคุณจริงๆทำให้ซานิ วี หก มีวันนี้ ก็ ดีใจดีใจมาก แล้วก็ ขอขอบขอขอบคุณแฟนคลับทุกคน กำลังโหวตทุกกำลัง มหาชนทุกคนด้วย ที่ช่วยซานิมาถึงฝั่งถึงฝัน ก็ขอให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้ซานิตลอดไป ขอบคุณมากจริงๆครับ
ซึ่งก็ถือว่าเป็นไปตามความคาดหมายนะคะ แล้วก็เป็นจากการโหวตจริง ๆ ด้วยไม่มีการล็อกอย่างที่หลายคนเนี่ยชอบเดาชอบคิดกันไปนะคะ
ก็ก็เซอร์ไพรส์นะครับ แต่ว่ารายการนี้ไม่ได้คือคนส่วนใหญ่จะมาถามผมนะว่าปีนี้ ผู้หญิงใช่ไหมอะไรเงี้ยแสดงว่าคนดูคิดว่าเราล็อกไว้ไง แต่จริงๆแล้วคงไม่ใช่นะครับ เพราะว่าเรา ก็ต้องปล่อยโหวตกันไปตามปกตินะครับ แล้ววันนี้ก็โหวตเยอะมาก แล้วก็ รู้สึกยินดียินดีที่เราได้แชมป์เป็นผู้หญิงเนาะแล้วก็คนที่รองที่หนึ่งก็คือเป็นผู้หญิงอีกนะครับ ก็ก็เป็นเป็นปีที่มีเรื่องใหม่ๆเกิดขึ้น เห็นภาพของเด็กปีนี้มันเป็นภาพที่น่าสนใจนะครับ อย่างเช่นคุณแจซอนอย่างเงี้ยคือเป็นคนที่รู้สึกว่ามีมีแฟน หนาแน่นมากเลยทั้งที่ยังไม่ได้เข้ามาในรอบสุดท้ายเนี่ยนะครับ แต่ว่าคุณแจซอนก็มีความสามารถในเรื่องการแสดง และผมคิดว่าหลายๆคนที่อยู่ในชุด สิบสอง คนนี้น่าจะไปได้ไกล คือจริงๆแล้วเป๊ปซี่เนี่ยเขาให้โหวตนะฮะที่คอนเสิร์ตนะครับแล้วก็มีมีเขาเรียกว่าอะไรหย่อนหย่อนบัตรโหวตอะ แต่ว่าเราก็เป็นเรื่องที่น่าภูมิใจนะครับว่าเป็นซานิเนี่ยได้สามารถเป็นตัวแทนของประเทศไทยเนี่ยไปร่วมกับศิลปินระดับยักษ์ของโลกนะครับ
นี่มั่นใจเลยไหมคะเห็นความสามารถของน้องแล้ว
ก็แนวของน้องเขาได้นะ
เมื่อเพื่อนชนะการประกวดอย่างขาวสะอาดนะครับ เพื่อนๆนักล่าฝันและก็เหล่าเทรนเนอร์ ก็เลยขออวยพรมาณที่นี้ด้วยล่ะครับ
เอ่อไร้ข้อกังขาครับ จากผล ผลที่ออกมาแล้วทุกๆคนก็คือ อยากให้ซานิเป็นผู้ชนะอยู่แล้ว ก็ แสดงขอแสดงความยินดีกับซานิด้วย ก็เหมาะสมแล้ว แล้วก็อยากจะขอให้โชคดีในโอกาสต่อๆไปในการทำงานภายภาคหน้าครับ
คือไม่ไม่ไม่ผิดหวังเลยสักนาทีเดียวที่ได้สอนน่ะนะคะมาจนถึงวันนี้เนี่ยแรกๆก็ตุ้มๆต่อมๆแต่ว่ามาจนถึงวันนี้มันเต็มตื้นไปหมดเนาะครูกบเนาะ
พี่ happy มากค่ะทำทำดีกว่าที่ที่บ้านเยอะเลย happy ว่าน้องเติบโตอะค่ะ
ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับสาวซานิด้วยนะคะ และสำหรับคอนเสิร์ต True Academy Fantasia Season หก รอบตัดสินนี้ True Visions เนี่ยจัดให้เป็นรอบการกุศล โดยรายได้จากการจำหน่ายบัตรทั้งหมด จะมอบให้กับศูนย์ดวงตาสภากาชาดไทย และมูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จเจ้าพระยา ในพระบรมราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีต่อไปนะคะ และเตรียมพบกับคอนเสิร์ตเต็มรูปแบบของ สิบสอง นักล่าฝันกันได้ในวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้ที่ Impact Arena เมืองทองธานี และทัวร์คอนเสิร์ตตามภาคต่างๆ ตลอดเดือนพฤศจิกายนนี้ค่ะ ซึ่งสามารถติดตามรายละเอียดกันได้ที่รายการ True Insight ของเรา
จะเป็นรักฝันไป จะ ทำให้ได้